เพื่อนๆคิดว่า Tale of the Nine Tailed จะมีต่อภาคที่ สาม หรือไม่ ในตอนท้ายของเรื่อง Tale of the Nine Tailed หนึ่งเก้าสามแปด มีฉากละครการ์ตูนแอนิเมชันสั้นๆ เผยให้เห็นอียอนพูดคำว่า ที่นี่โชซอนสินะและกระโดดลงมาจากหลังคาของพระราชวัง
여기 가 조선이 겠 다.
พร้อมกับมีทหารที่แต่งกายในยุคของโชซอน วิ่งไล่ตามอียอนด้วย หรือนี่อาจจะเป็นการสปอยสั้นๆ ในภาคที่ สามหลังจาก Tale of the Nine Tailed หนึ่งเก้าสามแปดออนแอร์จบลงไปเมื่อวันที่
여기 가 조선 이 겠 다.
สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ทางทีมงานผู้ผลิตได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภาคที่ สามว่าพวกเขากำลังหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดภาคที่สามแต่ขณะนี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นยังอยู่ในขั้นตอนของการหารือกันภายในเท่านั้น
돌 아보니 꽤 멋 진 악 마 천구백 삼십팔 년에 넌 약이나 빨고 있지 만 그 쪽 세상에 난 꽤 많은 걸 알고 있어.
อีก สาม ข้อสรุปที่ Tale of the Nine Tailed มีต่อภาคที่
플래티 넘 카드 의 최신 형 악마이자
สามคือหนึ่ง
안티 에이
ดวงดาวนำโชคที่แขนของอียอนยังไม่ได้ถูกใช้งานในภาคที่ สองเทพเจ้าโชคลาภบอกว่าให้เก็บเอาไว้เพราะอียอนจะยังคงหลงทางอยู่
소망을 아껴두 랍니 다. 그대 는 여전 히 길 을 잃 은
สอง ชุดของอียอนตอนที่เดินทางไปปี สองพันยี่สิบสาม ไม่เหมือนกับชุดที่เดินทางมาจากยุคของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งเมื่อเทียบกับตอนแรกที่อียอนเดินทางมาจากยุคปี
다녀올 게.
สองพันยี่สิบสาม ไปยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปดแล้ว
구멍 났 어.
อียอนยังคงสวมชุดเดิมอยู่
당일치기 라 옷 이거 한 벌밖에 없.
สาม ภาคที่ สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด อยู่ในยุคของโชวะแต่ภาคที่สามนั้นจะพูดถึงปี
소와 십삼 년
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง
천구백삼
ถึงปีหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดหรือยุคโชซอนนั่นเอง
십팔 년? 여기가 조선이 겠다.
แอดคิดว่าอียอนน่าจะหลงไปในยุคของโชซอน ก่อนที่จะเดินทางไปพบกับอาอึมในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนออกมาจากทีมงานผู้ผลิต ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการหารือ พูดคุยกันภายในทีมงานเท่านั้น โปรดกดติดตามช่อง Blue Sky บันเทิงเพื่ออัปเดตข่าวนี้ค่ะ